วันนี้ผมก็จะมาสอนทำน้ำแดงกันนะครับผมน้ำแดงโซดานะ ขั้นตอนแรกเตรียมแก้วมาก่อนนะครับผมแล้วก็เทน้ำแดงลงไปนะครับ ถ้าชอบมากก็ใส่มากถ้าชอบน้อยก็ใส่น้อยนะครับผมตามความชอบสำหรับของทุกคนอ้าวหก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  ขั้นตอนที่สองก็ใส่โซดาไปเลยนะครับผมใส่โซดาไป ผมจะใส่หมดขวดเลยนะครับ ใส่หมดขวดใส่หมดขวดไปเลย แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะครับผมใส่น้ำแข็งไปเลยใส่น้ำแข็งน้ำแข็ง โอ้ไม่พอก็ใส่อีกดีครับถ้าไม่พอก็ใส่อีก ใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่ไปเยอะๆไปเลยน้ำแข็ง ใส่ไปเยอะๆไปเลย โอเค ใส่อีกใส่อีกใส่อีก เสร็จแล้วก็คนคนคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน คนคนอีกคนอีกคนให้เข้ากันคนไปเรื่อยๆโอ้คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆโอเคคนเสร็จแล้วกิน อืมอร่อย